สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Urban Talk นะครับวันนี้เป็น episode ที่ เก้า ในหัวข้อว่า Ideal City of Leonardo da Vinci หรือว่าเมืองในอุดมคติของนักปราชญ์หรือว่าอัจฉริยะชื่อดังของโลกที่เราคุ้นเคยกันก็คือ Leonardo da Vinci นะครับ ในที่สุดรายการนี้ก็มีชื่อแล้วนะครับก็คือชื่อของ Urban Talk ก็มีคนตั้งให้แล้วก็ได้ช่วยทำ background มาให้เราด้วยนะครับก็ต้องต้องขอขอบคุณมากนะครับ เรามาคุยกันถึงเมืองในอุดมคตินะครับก็คือ แนวคิดของเมืองในอุดมคติเนี่ยมีอยู่มากมายครับโดยเฉพาะยิ่งในยุคหลังๆนะครับหลังจากยุคของเรเนซองส์เป็นต้นมาเนี่ยก็คือต้องเห็นภาพก่อนว่ายุคกลางเนี่ยเริ่มเกิดเมืองเมืองแบบที่เราคุ้นเคยกันอยู่ทุกวันนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นเมืองในอีกรูปแบบหนึ่งที่ ไม่ไม่ได้เป็นแบบเมืองที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้มากนักนะครับไว้ค่อยกล่าวถึงในใน episode ต่อไป แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือว่า ในฐานะของเมืองที่มีรูปแบบของการเป็นอยู่อาศัยของเมืองเนี่ยนะครับมันเกิดความแออัดมันเกิดปัญหามากมายแล้วก็นำมาซึ่งแนวทางในการแก้ปัญหาซึ่งนักปราชญ์นักคิดแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเมืองทั้งหลายเนี่ยก็พยายามที่จะ เสนอแนวคิดที่จะ สร้าง Model of the City นะครับหรือว่าเมืองที่เป็น Ideal City ที่เราอาจจะคุ้นเคยกันนะครับไม่ว่าจะเป็น แนวความคิดของคุณเลอคอบูซิเอที่จะปรับปรุงปารีสที่ผมเคยเล่าให้ฟังไปแล้วนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นนะครับ ลีโอนาร์โด ดา วินชีเนี่ยก็ได้มีแนวคิดเกี่ยวกับ Ideal City หรือเมืองในอุดมคติ ถามว่าต้นทางมันเกิดอะไรขึ้นต้องเล่าแบบนี้ครับว่า ในการคุยกันถึงเกี่ยวข้องกับการพัฒนาเมืองแล้วก็ประวัติศาสตร์ของเมืองเนี่ยคุยแค่ประวัติศาสตร์เฉยๆไม่ได้ว่าเมืองในแต่แต่ละยุคแต่ละสมัยมีรูปแบบอย่างไรแต่สิ่งที่ต้องคุยกันคือท้องเรื่องหรือสถานการณ์ณช่วงเวลานั้นเป็นอะไรแรงผลักดันเหล่านั้นแหละจึงทำให้เมืองเป็นแบบนั้นต้องเห็นภาพตรงนี้ก่อนครับว่า สภาพทางกายภาพแล้วก็การออกแบบการวางผังเมืองเนี่ยมันมีต้นทางมาจากสภาพกายภาพนะครับทั้งกายภาพที่เป็นภูมิศาสตร์นะครับรูปแบบของระบบธรรมชาติรูปแบบของเศรษฐกิจและก็รูปแบบของวิถีชีวิตของคนในยุคนั้นนี่แหละเป็นแรงผลักดันที่ถูกตีความมาเป็นความต้องการทางกายภาพเพื่อให้เราเนี่ยได้สามารถออกแบบวางผังนะครับและอื่นๆเกี่ยวข้องกับพื้นที่ของเมืองได้อย่างเหมาะสมและสอดคล้องกับสถานการณ์ณปัจจุบันนั้นเพราะฉะนั้นมาฟังกันก่อนครับว่าสถานการณ์ณวันนั้นที่ Leonardo da Vinci อยู่เนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ต้องเห็นภาพตรงนี้ก่อนว่าที่ Leonardo da Vinci อยู่เนี่ยเป็นยุคต้นของเรเนซองส์ ก่อนยุคเรเนซองส์เนี่ยเรียกว่า Medieval Age หรือยุคกลางเป็นยุคที่ ประชาชนจากพื้นที่ชนบทและเกษตรกรรมในภาคพื้นยุโรปตอนใต้นะครับ อพยพเข้ามาอยู่ในเมืองเป็นอย่างมากก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยประชากรเกือบทั้งหมดนะครับอยู่ในพื้นที่ชนบทและเกษตรกรรมแล้วก็มีเมืองเป็นศูนย์กลางการบริหารการปกครอง การค้าการบริการ แล้วก็เป็นตลาดและอื่นๆที่มีคนจำนวนแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่ในเมืองนะครับทำหน้าที่เป็นทหารทำหน้าที่ผู้ปกครองทำหน้าที่ตัดสินคดีความต่างๆให้กับคนอีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่ในพื้นที่ชนบทและเกษตรกรรม เพราะฉะนั้น ก่อนหน้ายุคกลางเป็นแบบนี้แต่พอยุคกลางครับเกิดการที่โจมตีจาก ชนเผ่าเร่ร่อนทางตอนเหนือนะครับไม่ว่าจะเป็นกอธนะครับเยอรมันและอื่นๆที่เป็นชนเผ่าเร่ร่อนเข้ามาพยายามแย่งชิงทรัพยากรที่มั่งคั่งสามารถปักหลักปักฐานได้นะครับมีความมั่นคงในชีวิตของยุโรปตอนใต้ ทำให้ประชากรในพื้นที่ชนบทนี้ต้องอพยพเข้ามาอยู่ในเมืองจากเดิมที่เคยเป็นที่อยู่ของชนชั้นปกครองเท่านั้นเนี่ยกลายเป็นประชาชนเข้ามาอยู่ในพื้นที่เมืองเกิดชนชั้นกลางเป็นครั้งแรกนี่คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงบอกว่าในยุคกลางเป็นเมืองแบบที่เราเคยเห็นเป็นเป็นเมืองแบบที่เราคุ้นเคยกับทุกวันนี้ก็เมืองเป็นที่อยู่ของชนชั้นกลางเป็นหลักนะครับ ก็เข้ามาอยู่กับชนชั้นปกครองแล้วก็มีแรงงานมี กลุ่มของชนชั้นล่างเข้ามาอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจากเมืองเดิมศูนย์กลางเมืองที่มีคนอยู่แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นว่ามีคนอพยพเข้ามาอยู่ในเมืองเป็นจำนวนมากแล้วก็มีหลากหลายอาชีพหลากหลายชนชั้นแล้วก็เกิดการรวมตัวกันเป็นย่านครับ ย่านแต่ละย่านก็เป็น แต่ละอาชีพนะครับเอาวิชาชีพเอาความเชี่ยวชาญของตัวเองจากพื้นที่ชนบทเนี่ยคราฟต์แมนต่างๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในเมืองเกิดเป็นย่านขึ้นแต่การเข้ามาอยู่นั้นเนี่ยเป็นครั้งแรกของเมืองที่มีประชากรมากเมื่อก่อนนี้มีมีแต่ชนชั้นปกครองนะครับแม้ว่าจะไม่มีระบบการจัดการของเมืองที่ดีแต่คนมันน้อยเนาะปัญหาของเมืองเรื่องของมลภาวะเรื่องของอะไรต่างๆที่เป็นปัญหาเมืองแบบที่เราเห็นทุกวันนี้มันก็ไม่เกิดหรอกเพราะคนมันน้อยคนชนบทจะเข้ามาพึ่งเมืองก็มาจับจ่ายซื้อสินค้ามาตลาดแล้วก็กลับไปในพื้นที่ชนบทคนในเมืองมีนิดเดียวครับ แต่พอยุคกลางเนี่ยคนต้องเข้ามาอยู่ในเมืองมีกำแพงเมืองนะครับสร้างล้อมรอบเมืองอย่างแข็งแรงรวมตัวกันอยู่ในเมืองเพื่อป้องกันข้าศึกศัตรูมีการแบ่งงานกันทำและอื่นๆแบบที่เราเห็นทุกวันนี้มีวิชาชีพต่างๆเกิดขึ้นมากมายเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือประชากรเมืองในยุคกลางหนาแน่นสูงมาก หนาแน่นสูงแล้วก็สิ่งที่เกิดปัญหาก็คือความแออัดและ จากเดิมนะครับเมืองก่อนหน้ายุคกลางไม่ต้องจัดการของเสียทั้งหลายขยะมูลฝอยน้ำเสียนะครับ ของเสียต่างๆที่ คนในเมืองเนี่ยสร้างขึ้นเนี่ยคนมันน้อยครับมันก็เอาไป ย่อยสลายเองทันหรือเก็บแล้วก็เอาไปทิ้งนอกเมืองซึ่งยังมีคนอยู่น้อยมากแต่ตอนนี้มาแออัดกันอยู่ในเมืองละเหมือนกับที่เราอยู่ทุกวันนี้ครับ เพราะฉะนั้นจึงต้องเอ่อจึงต้องมีระบบจัดการเมืองที่ดีแต่ตอนนั้นไม่มีครับ พอไม่มีเนี่ยสิ่งที่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่า Leonardo da Vinci เนี่ยอยู่ตอนต้นของยุคของเรเนซองส์ในยุคนั้นเนี่ยก็เริ่มค้นหามีเทคนิควิทยาการต่างๆนะครับแล้วก็ได้รับการว่าจ้างนะครับจาก คนที่มีอำนาจสูงมากของเมืองมิลานชื่อ ลูโดวิกนะครับสฟอร์ซาซึ่งต่อมาเนี่ยก็ได้เป็นเจ้าเมืองมิลานหรือเรียกว่า Duke of Milan ถามว่าเขาจ้าง Leonardo da Vinci แล้วก็จ้าง วิศวกรจ้างนักคิดในยุคนั้นมาเนี่ยเพื่ออะไร สองเรื่องครับทำงานศิลปะ กับอีกอันหนึ่งก็เพื่อใช้เทคโนโลยีนะครับความคิดค้นในการสร้างอาวุธหรือการป้องกันเมืองจากข้าศึกศัตรูนี่ก็เรื่องเรื่องปกติในในยุคนั้นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า Leonardo da Vinci เนี่ยก็สมัครครับสมัครยื่นใบสมัครเข้ามานะครับแล้วก็มีจดบันทึกไว้ชัดเจนว่า Leonardo da Vinci เขียนในใบสมัครของตัวเองนะครับว่ามีความสามารถในการพัฒนาเมือง ไม่ว่าจะเป็น เรื่องของการออกแบบแสงสว่างนะครับการที่จะออกแบบสะพานนะครับที่สามารถพับได้นะเคลื่อนย้ายได้ไม่ใช่สะพานถาวรนะครับสะพานแบบ portable เนี่ยเคลื่อนย้ายไปตามที่ต่างๆและทนไฟเพื่อจะเอาไปใช้ในการต่อเพื่อใช้ในการสู้รบนะครับแล้วก็มีความรู้ทางด้านระบบที่เรียกว่าไฮไฮดรอลิกนะครับเรื่องของการใช้น้ำพลังงานน้ำในระบบปิดเพื่อที่จะยกของขึ้นลงต่างๆนะครับ แล้วก็ได้เขียนไว้ชัดเจนว่าจะใช้ความสามารถทางด้าน เทคโนโลยีต่างๆของเขาที่มีอยู่เนี่ยในช่วงเวลานอกจากสงครามแล้วเนี่ยในช่วงเวลาที่ไม่มีสงครามเนี่ยก็จะทำเมืองให้ดีขึ้นด้วยการออกแบบอาคารทางด้านสถาปัตยกรรมนะครับออกแบบพื้นที่อาคารทั้งพื้นที่สาธารณะนะครับแล้วก็พื้นที่ของเอ่อตัวอาคารต่างๆของคนที่อยู่และก็จะนำเอาน้ำนะครับเข้ามาอยู่ในเมืองแล้วก็แจกจ่ายไปทั่วเมืองอันนี้คือใบสมัครของ Leonardo da Vinci แต่ว่า สิ่งที่ Leonardo da Vinci ทำกับเมืองนี้เมื่อเข้าย้ายเข้ามานะครับเมื่ออายุสามสิบปีนะครับก็ก็แน่นอนว่าเขียนมาแบบนี้ก็คงได้รับการตอบรับนะครับเพราะว่าดูว่ามีความรู้ความสามารถแล้วก็ดังแล้วล่ะเพราะเพราะอายุถึงเพราะตอนนั้นก็อายุสามสิบแล้วนะครับ ย้ายมามิลานในประมาณปี หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสอง นะครับเมืองมิลานในยุคนั้นก็เป็นเมืองแบบในยุคกลางนะครับที่ผมบอกมีความแออัดหนาแน่นนะครับไม่มีระบบจัดการของเสียไม่มีระบบระบายน้ำเสียการจัดการขยะที่ดีขยะก็อาจจะขนไปทิ้งนอกเมืองนะครับแต่ระบบบำบัดน้ำเสียของเสียภายในเมืองไม่มี แล้วมาอยู่ได้แป๊บเดียวครับเกิดเหตุการณ์สำคัญของภาคพื้นยุโรปที่ฆ่าชีวิตของประชากรในภาคพื้นยุโรปไปเป็นจำนวนมากนั่นคือ Black Death หรือการหรือว่าการละโลกครั้งใหญ่ของโลกนะครับในมิลานนะครับประชากรมากกว่าหนึ่งในสามหรือประมาณ ห้าหมื่น คนนะครับตายจาก Black Death อันนี้ แล้วก็มันก็เกิดปัญหาขึ้นมากมายเพราะฉะนั้น สิ่งที่ Leonardo da Vinci เพิ่งย้ายเข้ามาเลยครับแล้วก็เจอปัญหานี้เขาก็ ไปศึกษาแล้วเขาก็รู้ว่าไอ้การระบาดเนี่ยของไอ้ไข้ดำนะครับ Black Death เนี่ยมันเกิดจากการที่ไม่มีระบบการบำบัดน้ำเสียและระบบของการสุขอนามัยที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ Leonardo da Vinci ได้ทำการเสนอนะครับก็ได้วาดรูปไว้ใน ไอ้สมุดโน้ตของเขาอะนะครับมากมายแล้วก็พูดเกี่ยวข้องกับ Ideal City นะครับเขียนไว้หลายๆอันนะครับเขียนไว้ประมาณตั้งแต่ปี หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ แล้วก็หลักฐานก็ยังปรากฏอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับ ซึ่งใน บันทึกของ Leonardo da Vinci เนี่ยเขาบันทึกอะไรเอาไว้บ้างผมจะมาทำการขยายความให้ทุกท่านฟังถึง Ideal City ที่ Leonardo da Vinci คิดเอาไว้นะครับผมขออนุญาตแชร์รูปภาพให้ท่านเห็นนิดหนึ่งว่า Leonardo da Vinci เนี่ยคิดอะไรไว้นะครับ สิ่งที่ Leonardo da Vinci คิดไว้เนี่ยเป็นตามภาพซ้ายมือก่อนนะครับ ภาพซ้ายมือเนี่ยสิ่งที่เป็นรากฐานสำคัญที่เขาบอกว่า เขาต้องการแก้ปัญหาเรื่องของสุขอนามัยของเมืองซึ่งเป็นตัวตั้งของการเกิดโรคระบาดณเวลานั้นคือ Black Death เนี่ย เขาบอกว่าฐานของมันเนี่ยเมืองในยุคกลางนะครับก็เป็นเหมือนกันทุกเมืองแหละครับก็คือมีปัญหาว่า เอ่อ มีกลิ่นเหม็นมากมีเรื่องของมลภาวะมีความแออัดนะครับมีโรคระบาดมีความทั้งระบาดเล็กๆนะครับโรคผิวหนังโรคจากสัตว์พาหะต่างๆที่แบบแค่เดือดร้อนแค่เราเดือดร้อนรำคาญเฉยๆจนถึงโรคระบาดที่ถึงกับฆ่าฆ่าชีวิตของของคนนะครับ เรื่องของความปลอดภัยเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาเสนอเนี่ยก็คือว่าอย่างแรกที่ต้องคิดก็คือ จะนำน้ำสะอาดนะครับเข้ามาอยู่ในเมืองได้ยังไงบ้างหลักการของเมืองครับ ต้องมีคมนาคมขนส่งด้วยเพราะฉะนั้น เขาคิดว่าทางน้ำเนี่ยใช้ทั้งสองอรรถประโยชน์ก็คือนำน้ำสะอาดเข้ามาสู่เมืองนะครับแล้วก็ขุดใช้คลองขุดครับคลองที่มนุษย์สร้างขึ้นเนี่ยแล้วก็เชื่อมโยงกับแม่น้ำและก็มีประตูน้ำครับเพื่อควบคุมระดับน้ำได้เพื่อทั้งป้องกันน้ำท่วมนะครับควบคุม ทิศทางควบคุมระดับของน้ำควบคุมเรื่องของการจัดการต่างๆภายในน้ำแล้วก็ยังใช้ระดับน้ำตัวของประตูน้ำเนี่ยกับระบบคมนาคมขนส่งนะครับเพื่อจะเปลี่ยนระดับนะครับจากน้ำนอกเมืองเข้ามาสู่ในเมืองเนี่ยบางทีระดับไม่เท่ากันน้ำไหลเร็วไหลแรงจนไม่สามารถจะเดินเรือได้เนี่ยด้วยระบบของตัวของเอ่อการมีสิ่งที่เรียกว่าล็อกหรือคำว่าเอ่อประตูน้ำเนี่ยจะทำให้สามารถควบคุมน้ำทั้งน้ำดื่มน้ำกินน้ำใช้และคมนาคมขนส่งได้เช่นกัน ต่อมาครับสิ่งที่เขาคิดก็คือมาตรฐานความปลอดภัยของเมือง เขาบอกว่าถนนในเมืองเนี่ยจะต้องมีความกว้างอย่างเหมาะสมถามว่าอย่างเหมาะสมเนี่ยคือเท่าไหร่ เขาเขียนเอาไว้ว่าอย่างน้อยยี่สิบแบล็กเซียแบล็กเซียคือหน่วยวัดความความยาวนะครับของตัวของประเทศอิตาลีเหมือนกับบ้านเราที่มีหน่วยเป็นเป็นเป็นวานะครับ เป็นคืบเป็นศอกอย่างเงี้ยครับ หน่วยหน่วยวัดของเขาเนี่ยแปลเป็นหน่วยวัดเมตริกซ์นะครับก็คือเจ็ดสิบเมตรถามว่าเจ็ดสิบเมตรเนี่ยคืออะไรเจ็ดสิบเมตรมาจาก ความสูงของตึกที่สูงที่สุดที่สร้างได้ณเวลานั้น เขาบอกว่าถนนเนี่ยต้องกว้างไม่น้อยกว่าเจ็ดสิบเมตรเจ็ดสิบเมตรคือระยะที่แคบที่สุดแล้ว ของเส้นทางถนนที่เขาวางไว้ ทำไมถึงเจ็ดสิบเมตรเพราะว่าเจ็ดสิบเมตรคืออาคารที่สูงที่สุดที่สร้างได้ณเวลานั้นในเมือง Milan ดังนั้น สิ่งที่ต้องการก็คือข้างหนึ่งเพื่อความปลอดภัยเมื่อเกิดภัยพิบัตินะครับพื้นที่ของประเทศอิตาลีเนี่ยมีความเสี่ยงต่อการเกิดแผ่นดินไหวอยู่บ้างแม้ว่าจะไม่มากนักเท่ากับประเทศญี่ปุ่นก็ตามแต่ก็เกิดแผ่นดินไหวบ่อยกันแล้วก็อาคารในยุคก่อนก็ยังไม่แข็งแรงนะเพราะฉะนั้นอาคารพังครับพังลงมาตรงไหนครับพังลงมาบนถนนเพราะฉะนั้นความสูงของอาคาร ที่ ไม่เกินกว่าความกว้างของถนนเนี่ยเมื่ออาคารพังล้มลงมาทั้งอันเนี่ยก็ไม่กระทบต่ออาคารฝั่งตรงข้ามนี่คือมาตรฐานความปลอดภัยอันหนึ่งที่ Leonardo da Vinci ได้วางไว้และเมืองในประเทศอิตาลีหลายๆเมืองยังใช้มาตรฐานแบบเดียวกับที่ Leonardo da Vinci วางไว้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ กว่านะครับ ต่อมาครับไอ้ถนนกว้างๆเนี่ยเจ็ดสิบเมตรเนี่ยกว้างเพราะฉะนั้นจะทำให้การระบายอากาศนะครับลมสามารถพัดเอากลิ่นเหม็นอะไรต่างๆนะครับหรือว่าอากาศที่เสียจากการใช้จากการจากการหายใจจากการใช้งานจากการทำงานต่างๆเนี่ยออกไปได้อย่างค่อนข้างสะดวกและด้วยความกว้างเท่านี้ด้วยความสูงของอาคารที่เตี้ยกว่า สูงไม่เกินความกว้างของถนนเนี่ยทำให้แสงแดดส่องมาฆ่าเชื้อโรคนะครับแล้วก็ไล่ความชื้นนึกถึงเมืองในยุคก่อนนะครับถนนยังไม่ดีนักเป็นดินอัดกันบ้างนะครับถนนเสื่อมโทรมอะไรต่างๆมีน้ำขังเนี่ยการมีแสงแดดเข้ามาเนี่ยนะครับหรือชื้นแฉะเนี่ยมันทำให้สามารถ ทำให้ดินมันแห้งสามารถช่วยฆ่าเชื้อโรคทำให้สุขอนามัยของเมืองดีขึ้นได้นะครับสำหรับพื้นที่เมืองเป็นยังไงลองดูรูปนะครับอยากให้ทุกท่านเห็นรูปทางขวามือนะครับอันนี้เนี่ยจะเห็นว่าเป็นรูปที่ มีกลุ่มนะครับมีกลุ่มคนขออภัยนะครับมีกลุ่มคนที่เขา พยายาม ทำนะครับพยายามทำ ตามที่ Leonardo da Vinci ได้วางนะครับเขียนเป็น text เอาเอาไว้เนี่ยครับแล้วก็มาถอดความออกมาเป็นในรูปแบบนี้จะเห็นว่า ถ้าดูดูดูรูปกลางก่อนนะครับรูปกลางเนี่ยจะเห็นว่าเมืองเนี่ยถูกออกแบบให้เป็นเมืองหลายชั้น หลายชั้นเนี่ยแต่ละชั้นเนี่ยมีบทบาทหน้าที่ของตัวเองครับ ชั้นล่างสุดนะครับชั้นล่างสุดเนี่ยเป็นที่อยู่อาศัยของกลุ่มคนจนกลุ่มแรงงานแล้วก็เป็นพื้นที่สำหรับคมนาคมขนส่งนะครับทั้งทางถนนและทางน้ำเป็น multimodal hub นะครับที่จะสามารถที่จะให้คนต่างๆเนี่ยเข้ามาทำการขนส่งสินค้าภายในพื้นที่ข้างล่างได้นะครับ มีทั้งยุคนั้นนะครับมีทั้งคลองนะครับเป็นที่เป็นคลองคลองขุดที่ผมบอกตอนตอนแรกนะครับเข้ามาในเมืองมีม้านะครับเดินทางด้วยม้ามีรถเข็นนะครับรถเข็นที่มีล้อยังไม่ดีนักเนี่ยที่จะสามารถที่จะเป็นระบบ เส้นเลือดของเมืองครับคมนาคมขนส่งรวมถึง service ต่างๆที่อยู่ในพื้นที่นี้ชั้นที่สองครับชั้นที่สองเนี่ยเป็นพื้นที่อาศัยของ เรียกว่า craftsman หรือกลุ่มคนชั้นกลางครับ คนเหล่านี้เขาทำงานอะไรครับก็คือช่างฝีมือที่ผมบอกแล้วว่าในเมืองเนี่ยคือแบ่งเป็นย่านต่างๆที่เป็นช่างฝีมืออยู่นะแต่ละย่านก็เป็นช่างอันนี้อันนี้อันนี้นะครับแล้วก็ชื่อก็ตามนั้นในตัวภาคพื้นยุโรปผมลองยกตัวอย่างให้ฟังอย่างเช่นชูมักเกอร์ที่เห็นเป็น คนแข่งรถเนี่ยครับก็คือ shoemaker นี่แหละก็คือคนทำรองเท้าเขามีรากฐานมาจากช่างทำรองเท้านะครับมูลเลอร์นะครับมูลเลอร์คนที่ใช้ชื่อมูลเลอร์เนี่ยก็คือ คนคนโม่แป้งนะครับเพราะฉะนั้น ตัวนี้เนี่ยก็คือได้สะท้อนความเป็นอยู่ของย่านต่างๆที่เป็น craftsman ครับหรือเป็นกิลด์ของเมืองเนี่ยชุมชนช่างฝีมือต่างๆที่ส่งถ่ายความรู้นะครับความสามารถกันภายในย่านต่างๆเหมือนบ้านเรานะครับมีถนนตีทองมีบ้านบาทบ้านพานถมก็แบบเดียวกัน คนเหล่านี้ครับอยู่ที่ชั้นสอง โดยที่ มีร้านค้านะครับแล้วก็ร้านขายงานงานฝีมือของเขาครับงานช่างของเขาเนี่ยอยู่หน้าอยู่ติดกับทางเดินที่มีหลังคาคลุมนะครับเห็นในภาพนะครับทางเดินที่มีตัวหลังคาคลุมเนี่ย ก็คือทำให้เดินจับจ่ายซื้อสินค้านะครับเชื่อมโยงกันได้โดยไม่ต้องตากแดดตากฝนแล้วก็ชนชั้นกลางเนี่ยครับคนที่อยู่ชั้นสองเนี่ยก็จะ สามารถที่จะทำงานแล้วก็มีที่อยู่อาศัยนะครับรวมกันเพราะแน่นอนครับในยุคนั้น แหล่งงานกับที่อยู่อาศัยคือที่เดียวกันทำงานเวิร์กช็อปต่างๆเนี่ยอยู่ในบ้านของตัวเองครับผลิตงานในบ้านของตัวเอง ต่อมาชั้นบนสุดครับชั้นบนสุดจะเป็นที่อยู่อาศัยของนึกไม่ไม่ได้ อยากให้นึกถึงนึกถึงภาพในยุคนั้นนะครับ อย่าให้คิดว่าเลโอนาร์โดเป็นคนแบ่งชนชั้นแต่สภาพสังคมณเวลานั้นเป็นอย่างนั้น ชั้นบนสุดเป็นที่อยู่อาศัยของชนชั้นสูงและเลโอนาร์โดบอกว่าอันเนี้ยคือชั้นที่สวยที่สุดของเมืองนะครับเขาใช้เขาเขาใช้ตรงตรงนี้นะครับโดยที่จะเป็นทางเดินกว้างๆนะครับมีเรื่องของอพาร์ตเมนต์ต่างๆที่คนจะอยู่ได้นะครับแล้วก็เป็นทางเดินสวยงามเนาะเชื่อมต่อกันอย่างเหมาะสมนะครับแล้วก็จะมีทางเดินภายในอาคารแล้วก็พื้นที่ลานภายในอาคารที่คนสามารถจับกลุ่มทำกิจกรรมและอื่นๆได้ ถ้าดูรูปตรงกลางนะครับถ้าดูรูปตรงกลางเนี่ยจะเห็นว่า มันมีมันมีช่องเปิดอยู่อันหนึ่งเห็นไหมครับเป็นหลุมนะครับลงไปเนี่ยนะครับหลุมเนี้ยนะครับคือสิ่งที่ Leonardo da Vinci คิดว่าจะเนื่องจากเมืองมีหลายชั้นและที่เห็นเนี่ยคือชั้นบนสุดนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำเนี่ยคือต้องดึงเอาแสงและอากาศเนี่ยลงสู่ชั้นล่างเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาคิดเนี่ย ก็คือจะดึงเอา แสงและอากาศเนี่ยเข้าไปอยู่ข้างล่างแล้วเขาก็จะมี ด้วยเทคนิคของเขานะครับด้วยสิ่งที่เขาคิดระบบไฮระบบตัวของไฮดรอลิกแล้วก็ระบบการทำการลำเลียงน้ำเพราะฉะนั้นจะมีน้ำประปาครับเป็นน้ำดีเนี่ยเข้าสู่บ้านทุกหลังไม่ว่าจะอยู่ชั้นไหนก็ตามในพื้นที่เมือง แล้วเขาก็จะมีระบบการจัดการของเสียนะครับอยู่ในพื้นชั้นใต้ดินนะครับอยู่อยู่ชั้นใต้ดินของของเมืองโดยที่จะมีท่อทิ้งขยะแบบที่เราเห็นในตัวคอนโดเนี่ยนะครับท่อทิ้งขยะทิ้งจากข้างบนลงล่างลงไปสู่ระบบการจัดการหรือที่รวมรวบรวมขยะชั้นใต้ดินเลยโดยที่ไม่ต้องแบกหามกันลงไปแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเขาได้ออกแบบพื้นผิวข้างในนะครับของไอ้ท่อนี้ให้สะอาดและ ไม่มีพื้นผิวแบบที่ขยะจะไปติดค้างจนเกิดความหมักหมมของเชื้อโรคนะครับถ้าขยะมันไม่ไหลไปหมดนะ ขยะมาติดค้างของเสียมาติดค้างเน่าเสียข้างในก็เกิดเชื้อโรคเกิดสัตว์พาหะขึ้นมาอีกนะเขาก็ออกแบบนะครับระบบข้างในหรือว่าพื้นผิวข้างในไว้ให้สามารถที่จะปลอดภัยนะครับแล้วก็มีเรื่องของสุขอนามัยที่ดีได้ สิ่งที่เลโอนาร์โดคิดต่อจากนั้นก็คือว่า ระหว่างชั้นต่างๆนะครับเมืองมีหลายชั้นเพราะฉะนั้นระหว่างชั้นต่างๆเนี่ยจะมีบันไดเชื่อมโยงระหว่างกัน แต่บันไดเนี่ยสิ่งที่บันไดคิดก็คือว่าเอ๊ะบันไดเนี่ยมันเสียพื้นที่ด้านในของอาคารนะครับดูรูปบนเพราะฉะนั้นเขาจึงดึงเอาบันได นะครับออกมาอยู่นอกอาคารซึ่งเป็นเรื่องใหม่มากในยุคนั้นนะครับบันไดออกมาอยู่นอกอาคารทั้งหมด เพื่อที่จะให้ข้างในของอาคารเนี่ยไม่ได้เกะกะด้วยตัวบันไดนะครับเพราะฉะนั้น ทั้งลูกตั้งลูกนอนอะไรต่างๆเราจะเห็นภาพบนนะครับภาพบนขวาเนี่ยจะเห็นว่าบันไดอยู่นอกอาคารทั้งหมดเพื่อที่จะทำให้ข้างในเนี่ยได้พื้นที่โล่งๆกว้างๆนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่ Leonardo da Vinci คิดเนี่ยมันก็คือ เมืองที่ ก่อนเหมือนแบบผู้มาก่อนการนะครับคิดถึงเมืองแบบนี้ ก่อนที่จะเป็น compact city หรือเมืองในยุคใหม่แบบที่เราเห็นกันเขาเขาประมาณกันว่าอย่างน้อย สี่ร้อยถึงห้าร้อย ปีที่เลโอนาร์โดคิดก่อนที่จะมีเมืองแบบที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ที่ สอดคล้องกับแนวคิดของ Leonardo da Vinci ไม่ว่าจะเป็นการมีบันไดอยู่นอกอาคารเมืองหลายชั้นนะครับเมืองหลายชั้นเขาไม่ได้ลดความหนาแน่นของประชากรเมืองลงนะครับแต่เอาประชากรไปซ้อนกัน แล้วก็มีระบบเนี่ยเขาคิดถึงระบบน้ำดีและน้ำเสียซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้คุณภาพชีวิตดีแล้วก็ไม่เจ็บป่วยนะครับน้ำดีทำให้คุณภาพชีวิตที่ดีนะครับมีน้ำสะอาดกินดื่มใช้ร่างกายก็แข็งแรงแล้วก็มีการจัดการน้ำเสียและของเสียที่ดีเพื่อให้เราไม่เจ็บป่วยและไม่เกิดสัตว์พาหะที่จะทำให้เกิดโรคระบาดต่างๆขึ้นมาซึ่งเป็นท้องเรื่องของยุคนั้น เราจะเห็นภาพตัวนี้ว่าสิ่งที่ Leonardo da Vinci คิดเนี่ยก็คือสิ่งที่ตอบสนองหรือแก้ปัญหาของเมืองในเวลานั้นนี่คือสิ่งสำคัญครับท้องเรื่องอย่าเวลาเราเรียนเรื่องของเมืองต่างๆอย่าไป จำเพียงแค่หรือเข้าใจเพียงแค่ว่าเมืองเป็นยังไง แต่ต้องเข้าใจว่าเมืองคือปลายสุดของกระบวนการพัฒนาชีวิตของมนุษย์เมืองทั้งหมด มันมาจากปัจจัยอื่นครับมาจากเรื่องของสภาพภูมิศาสตร์มาจากเรื่องของฐานเศรษฐกิจมาจากเรื่องของวิถีทางการทำงานวิถีทางระบบสังคมต่างๆที่จะทำให้ เมืองเนี่ยเปลี่ยนแปลงหรือเมืองเนี่ยถูกออกแบบวางผังนะครับมีรูปแบบทางระบบกายภาพที่สอดคล้องกับวิถีในยุคนั้นเราจะเห็นภาพครับว่าเมืองที่ Leonardo da Vinci คิดมี ทั้งความสะอาดคมนาคมขนส่งมีการแยกโซนต่างๆในทางตั้งอย่างเหมาะสมมีพื้นที่ที่ทำให้ประชาชนเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีทางเดินนะครับการเชื่อมโยงที่มีความปลอดภัยจากสภาพลมฟ้าอากาศมีคมนาคมขนส่งเชื่อมโยงกับภายนอกเมืองจะใหญ่ได้ต้องสามารถดึงเอาทรัพยากร จากภายนอกเข้ามาในพื้นที่และสามารถขายเอาทรัพยากรขายผลิตผลออกไปนอกเมืองได้ ทางถนนและทาง ทางน้ำใต้ดินที่ถูกนำมาใช้และเชื่อมโยงกับแม่น้ำลำคลองโดยรอบแต่สามารถป้องกันภัยพิบัติด้วยระบบประตูน้ำและจัดการคมนาคมขนส่งได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดาวิน Leonardo da Vinci ทิ้งไว้ให้กับ นักพัฒนาเมืองในยุคต่อๆไปก็คือแนวคิดที่ก้าวล้ำไปในรูปแบบของ Compact City และเมืองที่สะอาดปลอดภัยและสามารถเชื่อมโยงได้อย่างมีประสิทธิภาพวันนี้ก็ต้องลาไปแค่นี้กับ Urban Talk แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อไปสวัสดีครับ